หลังจากหย่างกันมาตายหูดเรียบร้อยแล้วไปบายๆนะครบ้ะ

có anh con 2อัน này บ่เนี่ยเอาไปดูเด้อเนี่ยตัวนี้ สบายดียังบ่เย oh, okay, well. ็นพ่อป่ะเะโ่้โอเคตัดเอาไมด้วยขอใา่ไหมฮะคือ 啊，好了。